ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งวาล์วของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์รุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็นเครื่อง แซด ยี่สิบ นะครับ เป็นของนิสสันรหัส แซด ยี่สิบ นะครับ รุ่นที่แบบว่ามีจานจ่ายนะครับนี่ครับจานจ่ายมีทองทองขาวนะครับ แล้วก็มีคอยในการสั่งงาน อันนี้คอยในการสั่งงานจานจ่ายนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นทองขาวนะครับนี่เปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ทองขาวเป็นรุ่นเก่านะครับ นี่ทองขาว เป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส แซด ยี่สิบ นะครับ ติดตั้งอยู่ในนิสสัน Big M Big M รุ่นรุ่นก่อนๆนะครับ นี่นะครับฝาครอบวาล์วที่ผมถอดออกแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้มันมีสองรุ่นนะครับ มันปี แซด สิบหก กับ แซด ยี่สิบ นะครับ แซด สิบหก รู้สึกจะอยู่ใน Big M รุ่นก่อนๆที่เป็น single cab นะครับ ส่วน แซด ยี่สิบ จะอยู่ในรุ่นที่มี cab นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง แซด ยี่สิบ นะครับ จะมาแนะนำวิธีการตั้งนะครับสำหรับเครื่องยนต์ แซด ยี่สิบ นะครับ มันจะมีกระเดื่องวาล์วนะครับเนี่ยกระเดื่องวาล์วแล้วก็มีเพลาราวลิ้นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ มันจะมีแค่ข้างละสี่วาล์วเองนะครับ ทั้งหมดรวมเลยมันก็จะแปดวาล์วสูบละสองวาล์วนะครับ ก็ใช้นิสสันนี่จะใช้โซ่ราวลิ้นนะครับ นี่ครับใช้โซ่ราวลิ้นนะครับสำหรับเครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการตั้งนะครับ ก็มีอยู่ประมาณคร่าวๆเลยนะครับสามชิ้นนะครับสามชิ้นนะครับ นี่ครับ feeler gauge นะครับ แล้วก็ไขควง ไขควงแฉกแบนนะครับ <coughs> สามารถถอดได้ แล้วก็ประแจเบอร์สิบสองนะครับ ประแจแหวนแหวนข้างปักตายข้างก็ได้นะครับ เบอร์สิบสองแล้วก็สิ่งที่เตรียมไว้ก็คือถุงถุงมือนะครับ ต้องใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเวลาเราขันเราเกิดมันหลุดมันอะไรมันจะได้ไม่เป็นแผลนะครับ อันดับแรกก่อนจะตั้งนะครับ เราก็ก่อนที่เราจะทำการตั้งหรือเปิดฝาครอบนะครับ เราก็ต้องถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นขั้วที่แบบว่ามันถอดได้แล้วครับ หมุนหมุนขั้วแบตออกก่อนนะครับสำหรับผมก็เป็นขั้วที่แบบว่าหมุนหมุนนะครับ คือพูดง่ายตัดตัดไฟก่อนนะครับ ตัดไฟจ่ายก่อน ไม่งั้นเกิดการผิดพลาดขึ้นมา มันทำให้ไฟมันช็อตมันอะไรได้นะครับสำหรับคันนี้ก็ติดแก๊สนะครับ นี่ครับหม้อต้ม นี่แบบดูดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ คาบูนะครับคาบูเรเตอร์รุ่นรุ่นเก่านะครับ ค่อนข้างจะเปลืองน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันไม่ไหวก็เลยต้อง ติดแก๊สนะครับ สำหรับการตั้งนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดฝาครอบวาล์วนะครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ โดยใช้ไขควงแฉกนะครับ อันนี้มันเป็นน็อตน็อตหัวแฉกนะครับ ขันฝาครอบวาล์ว อันนี้ผมก็ถอดแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว พอเปิดออกมาแล้วก็จะเห็นนี่ครับ เห็นวาล์วกระเดื่องวาล์ว แล้วก็ลูกเบี้ยวจะอยู่เพลาลูกเบี้ยวจะอยู่ตรงกลางนะครับ นี่จะเห็นครับ แล้วก็การตั้งเราก็สังเกตดู เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ตัวลูกเบี้ยวลงลงสุดนะครับ สำหรับอันนี้การตั้งของผมนะครับ แต่ช่างคนอื่นอาจจะหาจุด overlap หาจุดอะไรนะก็ผมไม่ถึง ไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับ มันช้า แล้วเราก็ต้องมาหาอะไรตามหลักการอีกไม่ต้องขนาดนั้นครับ ผมดูตาม ลูกเบี้ยวนะครับ สำหรับการตั้งนะครับ เครื่องรุ่นนี้ผมจะตั้งแบบนี้นะครับ ไอเสียผมจะตั้งระยะห่าง จุด ศูนย์จุดสองห้ามิลลิเมตรนะครับ ถึงจุดสามศูนย์มิลลิเมตรนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ส่วน ไอ ดี ก็ จุดสองศูนย์ถึงจุดสองห้าอันนี้ เครื่องตัวนี้ ผมเอา จุดสองห้ามิลลิเมตรนะครับ ศูนย์จุดสองห้ามิลลิเมตรส่วนไอเสียผมเอา ศูนย์จุดสองแปด หรือ ศูนย์จุดสามศูนย์ ก็ได้นะครับ ส่วนผมจะเอา ศูนย์จุดสองแปด มันก็กลางๆนะครับ การตั้งเราก็ วัดดูนะครับ แต่ดูเราสังเกตดูลูกเบี้ยวนะครับ ฝั่งลูกเบี้ยว นี่ครับ ลูกเบี้ยวมันจะลงลงนะครับ เนี่ยลง ไอตัวลูกเบี้ยวมันจะลง แล้วก็มีหลังด้านหลังของมันนะฮะจะมากดกับกระเดื่องวาล์วไม่กดกระเดื่องวาล์วนะครับ พูดง่ายๆก็คือตัวลูกเบี้ยวที่เป็นนูนๆมันลงสุด มันหันลงล่างนะครับ ตรงข้ามกับตัวที่กดกระเดื่องวาล์วแล้วก็วัดดูนะครับ เนี่ยถ้าเราวัดวัดแล้ว เราก็ ถ้าได้ขนาดมันเราก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ถ้าไม่ได้สมมุติว่าเราเสียบแล้วมันไม่ได้นะครับ ใช้ feeler gauge นะครับ เสียบ แล้วก็ใช้เบอร์สิบสองหมุนนะครับ นี่ครับ หมุน หมุนคลายออกนะครับ หลังจากเราคลายออกเสร็จ ถ้ามันยังไม่ได้ขนาด หรือว่ามันเสียบไม่ได้ เราก็ใช้ไขควง ไขควงแบนในการปรับนะครับ หัวมันจะเป็นแบนในการปรับนี่นะครับ นี่ครับง่ายๆแล้วครับ ในการปรับอันนี้คืออธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ใช้เบอร์สิบสองขันออกก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขันล็อก หลังหลังจากเราตั้งแล้ว เราเสียบได้ขนาดของเราแล้วนะครับ แล้วก็ ล็อกนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสองล็อก ใช้ไขควงในการจับไว้ก่อนนะครับ กันมันเลื่อนนะครับ นี่ครับ อีกมือหนึ่ง จับไขควงไว้อีกมือหนึ่งขันนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวอธิบายฟังคร่าวๆก่อน จากนั้น เราจะมาหมุนหาอันนี้มันรู้สึกว่า มัน อยู่ด้านใต้นะครับ เราจะหมุนเครื่องยังไงครับ นี่มันจะอยู่ด้านใต้ ซึ่งไอ ตัวข้อข้อเหวี่ยงหรือว่า น็อต น็อตของมูเล่มันจะอยู่ด้านใต้มันแคบนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ ไม่ได้ใช้ประแจหมุนนะครับ ผมใช้วิธีนะครับ ขึ้นแม่แรงนะครับ ขึ้นแม่แรงที่ล้อ นี่ครับ ขึ้นแม่แรงที่ล้อ จากนั้นเราก็หมุนหมุน หมุนล้อหานะครับ เนี่ย โดยการใส่เกียร์ห้านะครับ นี่ฮะ หมุน ใส่เกียร์ห้าไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาหมุน หมุนหาตำแหน่ง ที่ว่าลูกเบี้ยว มันลงสุดนะครับ นี่ครับ ดูดูตัวลูกเบี้ยวนะครับ ให้มันลงสุด ง่ายๆเลยครับ เราไม่ต้องไป หมุนที่มูเล่น็อตหน้ามูเล่ให้มันยุ่งยากนะครับ เราหมุนล้อเอาเลยนะครับ อันนี้ใช้วิธีแบบ แบบสมัยเก่านะครับ เครื่องรุ่นเก่าก็ต้องใช้แบบ ทำแบบรุ่นเก่านะครับ ให้สังเกตที่ลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเบี้ยวให้มันลงสุดนะครับ ให้มันสามารถเนี่ย ถ้ามันวาล์วยันเราก็ดูนะครับ วาล์วยันเราก็ตั้งขึ้นนะครับ มันจะยันกรณีที่ว่าเรานานๆเราไม่ได้ตั้งนะครับ มันก็จะยัน โอเคนะครับ เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ